เด้อเอาไว้ไว้นี่ก่อน ซื้อขนม ซื้อขนมมาต้อนเล็กน้อย ซื้อขนมมาต้อนเล็กน้อยเอามันยังไง มันขอชิมน้ำหน่อยเด้อ อืมอร่อยมาก งั้นยามมาพี่นั่งกินให้ปลาลุงเบิ่ง มันลม อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยมากนะแม่
อร่อย
ปลาเด้อ นี่เด้อกระดาษเช็ดชู่เริ่มเปื้อนเด้อ ใช้อามายุกาบตัวนะพอจะไปทิม กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะเพียงเนาะทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศพี่น้องยินดีต้อนรับ ทุกๆท่านเนาะแม่แม่ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปช่อง YouTube ของว่าเวียงใจใจกันดอยเพียงเนาะมื้อนี้อยู่ทางบ้านทางเฮือนเนาะเพียงเนาะ มาแต่พาน้องวิวตี้ไป ซื้อขนมพี่น้องเนาะไปตลาด แล้วก็บ่ได้ไล่หยังเนาะซื้อขนมมายั่วเพิ่นบ่ไปฮอดโรงเรียนมื้อนี้มันลมแฮงแน่พี่น้องเอ้ย ลมแฮงก็ลมอากาศก็หนาวพี่น้องเนาะก็เลยหยุดก่อนมื้อนี้ บ่เวียงก็หยุดบ่ได้ไปถ่ายฮอดคลิปแล้วก็เบิ่งลูกเนาะอยู่เฮือนนี่แหละพี่น้องเอ้ยเลยเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะเบิ่งชมนำกันเลยพี่น้องเอ้ยไป สบายดีปะลุงนะแม่ สบายดีปะลุงก่อนมันยังอยู่ สบายดีปะลุงแม่ ไว้ สบายดีปะลุงแม่ใช่ เฮ็ดอะไรสบายดีนะเฮ็ดอะไร เออ มาแรงเจ้าจะไปใช้ ไปขี่รถชิ่ง ฮะ เอ้ามันยังตกลงนะ มันยังตกลงกิน เบิ่งพอเบิ่ง เทคอย่างตกลงปุ๊บรถกินใช้อันนี้มันนะ ใช่ปะ ขนมมันแน่เนี่ย เบิ่งฮะแกะ ใช้บ่วงได้ใช่ไหม เบิ่งเบิ่งเพิ่นเอาบ่วงให้อยู่ว่าเบิ่ง เบิ่งพอ ไปซื้อขนมซื้อขนมมายั่วเด็กน้อยน้องเอ้ย โอ้ซื้อขนมจากนั้น อ่าเพิ่นบ่ได้เอาบ่วงให้ครับ อันนี้จะเป็นยำยำมาม่า เด้อเอาไว้ไว้นี่ก่อน ซื้อขนม ซื้อขนมมาต้อนเล็กน้อย ซื้อขนมมาต้อนเล็กน้อยเอามันยังไง มันขอชิมน้ำหน่อยเด้อ อืมอร่อยมาก งั้นยามมาพี่นั่งกินให้ปลาลุงเบิ่ง มันลมพี่น้องมันลมมันหนาวเราบ่ได้ไป
แล้ว
ไป ไปก็ไปพาตัวดินไปเลาะเล่น
เอา
เช็ด
ที่ไหนที่ไหนลูก
พี่มึงดูใช้ เบิ่งขอเปิดเบิ่งก่อนเด้อตุน อิหยัง
อะไร
กระเด็ม กระเด็มหนาวแท้กินกระเด็มหนาวแท้ หนาวก็ยังอยากกินกระเด็ม
อร่อยแล้ว
หืม
เอาเลยใช่เอาเลยอร่อย
บอก เออ อืม เอาใช่พอไปเอาบ่วงก่อนเขาบ่ได้เอาส้อมให้ตัวท่านเบิ่ง มันพอไปเอาบ่วงก่อนเด้อจับมันจะความ จับเด้อจับผ่าเด้อ อืมเอาบ่วงมาให้เล็กน้อยก่อน อ้าว
แม่อะไร
เลยอยู่นั่นแหละค่ะ พอไปเอาบ่วงก่อนเอ้ยบ่วงกับบ่ให้กัน ได้พอไปซื้อ เจิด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  เจิดเจิดเจิดคือว่ามันป้าลุงน่ะ เห็นเงียบแท้เห็นแท้ยังเดียตีนเดียมือนี่เอ้าบ่วงนี่ แซ่บบ่บอกป้าลุงหน่อยไหม
แท้
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยมากนะแม่
อร่อย
มาเด้อ นี่เด้อกระดาษเช็ดชู่เริ่มเปื้อนเด้อ ใช้อามายุกาบตัวนะพอจะไปทิม เออไหม ชื่อขนมพี่น้องไงชื่อขนมมา หยั่วเด็กน้อย เด็กน้อยบ่อยากไป อ่าโรงเรียนมื้อนี้
เออ
มื้อนี้เป็นหยังจังบ่อยากไปโรงเรียนมื้อนี้ฮะ มันหนาวบ่ อู้ยเต็มปาก อ่าให้ปลาลุงมึงอยู่ห่ะ ป๊อแขวบ่มีหยังอ้า เป็นหยังจังบ่อยากไปโรงเรียนมื้อนี้น่ะ มันหนาวบ่ เออมันหนาวอยากนอนอยู่เฮือน โลยได้ไปสิงึกหัวสิ
ร้อย
อืม
อร่อยไม่รู้
ของพ่อได้น่ะ เบิ่งพ่อชิมเบิ่งแซ่บบ่ อืม เอาไม่ได้ดูเด็ดนะ แซ่บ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  เฮ้ยมาไหว้พี่ครับ ไหว้เอื้อยครับ เอื้อยเริ่มเฮียน <coughs> นี่เริ่มเฮียนมาจ้ะ ฮะ มีเริ่มเฮียน เอื้อยบีเริ่มเฮียน นี่ยังวะ พาน้องอันบิวตี้ไปเลาะตลาด บ่ได้ชื่ออีหยัง อยากไป
เหมือนมะม่วง บ๊ายบาย
หืม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเห็นอะไรบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ปลาลุงเถอะ
บ๊ายบายมะม่วง
บิวตี้มาแต่ใช้บอกปลาลุงอยู่
แม่มาหาลูก
บิวตี้มาตลาดนู้ เจ้าไปเห็นยัง
แม่มาลูก
เห็นมักดูด คักบ่เห็นมักดูด อยากอันนั้นบ่
ว่าเลย
หืม ใช่บ่
แต่
มาแดงก็สิไปบ่แดง <coughs> บ่ มาแดงเจ้าสิไปบ่
รถ
นั่งข้างมายังน่ะ
เราไม่ได้มาไหนเลย
ไปทิมไปทิมไปทิม ไปหมุดสิมาตึกน่ะ ไหม พ่อบ่พาไปได้อบ่แดง อยู่เพื่อนเด้อ
บ่
อ่าไปทิมซะ ไปทิมพุ่นเด้อลงกล่องพุ่นเด้อลงกล่องขยะพุ่นเด้อ บ่กินบ่บ่กินเอาไปไว้ไหมซะ หึ เอาไปไว้บ่บ่กิน นั่นแหละพอว่าอยู่ว่า บ่ซื้อเนี่ยหวาน นั่นเป็นหวัดเป็นไอมันหนาว นั่งลงจำดินั่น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 เปื้อนนะ ครับกิน ใช้ขนมและนี่
อืม
ขนม
อืม
หึ เมื่อพ่อจะกินอันนี้มัน ตัวบ่กินบ่นี่นะ ให้พ่อไปตักกินเด้อ ไม่ได้อยากถอกใช่ มาเลยบ่
มาเลย
อืม
มาแหละ
อืมอืม ใช่บ่ บ่แม่นกินรสนั่นนี่น่ะ
ต่อรอดออกแล้วพอไหม
อืม
รอดรอดพอ
บ่ออกมันจะออกอยู่
อ๋อ
ให้กินตัวนี้จ้ะบ่กินก็จะตัว มากินขนมตัวเนี้ย
ใครห้องวะ
อืมให้พ่อกิน ให้จิบไปค่ายถิ่มไปใช่เช็ดมืออ่ะเช็ดมือ เอากินตัวนี้ก็ได้นี่กินตัวนี้
ได้ อันนี้อันไหน
กินตัวไหนใช่
อันนี้
เอาไว้
แล้ว ข้าว
อยู่เพื่อน
อื ม
กับน้องมิตตี้สองคนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
พ่อ
อืมอืม อืมอืม ฮะ ผู้เฮ็ดผู้ให้ปลาลุงเบิ่ง
อืมอืมอืม
อืมอืม
อะไรไม่ขนม
อืมเฮ็ดให้ปลาลุงเบิ่งอยู่ แซ่บบ่
แค่
แซ่บก็มานั่งอยู่พี่จำดีเลยปลาลุงบ่เห็นนะฮะ
แค่
หืม ยามมายามมา
เขาขนมเหรอ
อืมขนม ให้เลือก มิวเลือกเองบ่ มิวเลือกเองบ่
ร้อย ร้อยเออเลย
มันหนาว ไปก็ ไปแค่เดียวนึง เพิ่นเอ่อได้เว้าอะไรอยากไป ทำได้เว้าอย่างแน่เราอยู่บ่จักยา นั่งลงจับดี นั่งลงจับดี พอนี่ไปถิ่มก่อน นั่งลง นั่งลงจับดีเด้อกินจับดีเด้อ ม่วนบ่ไปมื้อนี้น่ะ
ร้อย
<laughs> เลยอยู่เนี่ยถามว่าม่วนม่วนบ่ไปหลานนูน่ะ
ว่าง
ม่วนตอนแรงไปอีกบ่ ไปยังตอนแรงน่ะ
อะไรรู้ชื่อร้องเพลง
ไปขี่รถซิ่งเจ้าบ่ย้านบ่
บอกได้
บ่ย้านแท้ พอ
ล
พอคือย่านวะ พอคือย่านตกวะขี่รถชิง
ล
หืม บิวบ่ย่าน มานั่งพ่อไป ไปมานั่งพ่อให้เปิด
อืม
โดยเดี๋ยวไปจึง
ร้อย
บิวน่ะบ่ย่านบ่
มาแล้ว
บิวบ่บิวบ่หนาวบ่
เลย
เก่งแท้เก่งแท้
หายเลย
เฮ้เบิ่งเบิ่งเงินฮะ เอ้ายังอยู่บ่ฉานี่ เงินไว้ขี่รถไปจักนั่น
โอ้ย
อืม
เอามาคือละ
เงินไว้ขี่รถ เงินไว้ขี่รถทิ้ง โดยเลย
โอ้ย
อืมบอกปลาลุงอยู่ บิว
โอ้ย
บิวกินข้าวอิ่มได้ไรสิ
หาอีเลยไหม
สิอาบน้ำอยู่ตอนแดง
บ่
เอ้า บ้านเฮาไป บ้านเฮาไปละนู่นนะ บ้านเฮาไปขี่รถในบ่อาบบ่จ้ะเพิ่นก็บ่ให้ขึ้นได้รถเพิ่น
หา
อาบบ่
บ่ อาบอาบอาบ
อาบ อาบน้ำหยัง
อาบอาบ
น้ำอุ่น อาบน้ำเย็นแล้วเป็นหยัง
บ่
เป็นหยัง
หนาว
หนาว อาบอาบน้ำน้ำเย็นหนาวบ่ อาบน้ำอุ่นบ่ ชูบูบ่
บ่
บ่ชูอีกเป็นหยังคือบ่ชู
ฮะ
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 บ่อยากชู บ่คักบ่
เอาเห็นถือ
หึ
เอาเห็นถือ
มันแสบมี <laughs> ช่างว่าแท้ อ่ามันหนาวแห้งบ่ เออ เด็กหน่อยเอ้ย ช่างว่าแท้ เป็นหยังจะบ่ไปโรงเรียนมานี่
บ่
หึ
บ่
มันลมบ่ ลมแห้งบ่ อยากอยู่กับพ่อบ่ โดยแหละไปสิงึกหัวเจ็บ
โอ้ย
เบิ่งพ่อจะแก้ให้เบิ่ง
อืม
กินเบิดอันนี้นะยาเด้อบัดนี้เด้อ นอนนอนพักผ่อนเด้อบัดนี้เด้อ
ฮะ
นอนพักผ่อนเด้อกินเบิดนี้เด้อ
เอาพ่อแม่มาละลูก
ไปแท้คำคุณเนี่ยไปกับไผสิไปแต่เว้น เพิ่นบ่เปิดบ่เห็นบ่ไปกินนี่มันเพิ่นบ่เปิด ไปแต่เว้น
อืม
ไปแต่เว้นเพิ่นบ่เปิด เพิ่นอยากไปขี่อัน รถใต้ทางมายังอะนะพี่น้อง เอฟ ซี อยากไปขี่รถใต้ทางรถชิ่งอะนะ ไปแต่มันอ่าเขาเจ้ายังบ่เปิดเพราะว่ามันมันยังเว้นอยู่เขาเจ้าจะเปิดยามแดงๆมานี่กันได้เว้าเลยก็ บ่จักยาให้พาไป พาไปแล้วบัดเขายังบ่เปิดมากลับมาซื้อพี่น้องเลย อ่า เมื่อเบิ่งพอสิเซ็ตปะ
พ่อ ละละละลูกละละไหม
อาบน้ำอีกเด้ ยังอาบน้ำไปเลย เพิ่นหากนมากินนี่คำพุ่นเพิ่นยังบ่เปิด ถามแม่มาพุ่น
ค่ะ
ถามแม่มาพุ่นยังไป
ไม่
หึ
ไม่ไม่มาล่าหมด
เมื่อยแม่ไป ไปกับไผ
ไอ้พ่อพ่อ
ไปกับพ่อสองคนนี่ ตัวบ่นอนบ่ ตัวบ่นอนน้ำรถตก
ไม่มาล่า
ให้มีไปน้ำมีนั่งใช้มี ให้มีนั่งใช้
ลา
นั่งหน้า
ลาลา
นั่งหน้าตัวด้วยใช่
เอาลาลา
นั่งหน้าเบิดกูคน มันก็ตกแล้ว ขี่รถจักรมันก็บังพอแล้วบ่ ขี่รถจักรไป อ่ายามหนาวพี่น้องเนาะไปก็ลากกันไป ทำไปอันงานบุญก็ อัดซี ลูกสาวกกแน่แม่เพื่อนแน่ตอน ลากกันไปยามหนาวแบบนี้โอ้ยบ่ไหวพี่น้องเนาะ ไปกับน้องวิวสองคนมื้อนี้ ไปเพิ่นว่าจะขี่รถซิ่ง ไปขี่รถใต้ทาง เขายังบ่เปิดมันน่าเขาน่าจะเปิดประมาณ ช่วงเอ่อ สามสี่โมงแลงเนี่ยเขาไปแต่เช้าเนี่ย ขับมา เพราะว่ามันลมพี่น้องบ่เวียงก็บ่ได้ออกไปถ่ายคลิปข้างนอก ก็ได้เฮ็ดคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งอยู่เพื่อนนี่แหละกับลูก เอาลูกช่วงนี้ก็อ่า มือไปมือบ่ว่าง่ายๆครับ อ่ามือไปมือบ่มือใดอัน ว่างก็ไป ซื้อมาม่าแล้วมากินกับลูก
ไม่ ฮัลโหล
มาม่ายังมาม่ากบบ่คือมีหูกบ
ฮัลโหลอ้อมแล้ว
ฮะ
ฮัลโหล
มีการ์ตูนด้วยตัวนี้ รถของตัวเลยมันยังหมูเลย หมูชับเลย ของเต็งเลยเพชรเลยของเต็งเพชร
แม่ทำไม่รู้
ไป เอาไว้ก่อน กินนี่เบิดได้จังบ่ได้พอจะต้มน้ำมันยังของตัวเบิ่งเนี่ยมีหยังหลายแท้
ที่คือ
พูด
ฮะ อันนี้ใช่แล้วอันนี้ใช่แล้ว อันนี้ใช่แล้วอันนี้ใช่แล้ว อันนี้ใช่แล้ว
อืม
อันนี้ใช่แล้ว
โดย บอกปลาดุงบ่แซ่บบ่มาม่า
แฮ่
แซ่บ กินได้แท้ตัวนี้ฮะ
แล้ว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 
กินได้แท้
อ๋อแล้วผมหมายรู้ได้ไหม
มาพอจะกินไหม เนี่ยอย่าดื้อใช่
อ่าเออ
อ่ามึงจบคลิปก่อนสิจบคลิปก่อนบายดีปลาดุงก่อนจบคลิปก่อนไว้
เออ
หืม
เออ
วิวก็อยากจบคือกัน วิวก็อยากบายดีคือกัน ก็บอกปลาดุงนะแม่ใช่ ปลา
เอ้ย
ฮะ
เอ้ย
เดี๋ยวเบิ่งกล้องผุดไปสิอมมือออกมือ เบ้าได้ไหม เบ้าหยัง
ร้อย
จบคลิปหลายๆเดี๋ยวบ่เดี๋ยวบังกล้อง
เอาที่เหลือไร
สิจบคลิปหลายๆ
เอาที่เหลือไร
ขอบใจเด้อที่อันที่ให้กำลังใจน้องบิวตี้เถอะ
เอาที่เหลืออะไรนะอี
<laughs> เว้าบ่เป็น บิวตี้บิวตี้อ่าคิดฮอดแม่บิวตี้ได้ไปรอดิ้นใช่หรอ
แม่เหมือนพ่อ
บ่เบ้าจะบีก่อน เบ้าให้ปาลุงก่อน
พ่อแม่อะไร
ในฮอดแม่น่ะไปดิ้น แต่ยาคิดฮอดบ่ คำไปเด่นน่ะบ่คิดฮอดบ่ คำอยู่เฮือนน่ะคิดฮอดบ่ คำไปเด่นน่ะบ่คิดฮอด คำไปตลาดนู้นน่ะบ่คิดฮอดบ่ คำอยู่เฮือนเด้
พ่อ
<laughs> อ่า จบคลิปก่อนเด้อป้าลุง
อันนี้อะไรมาเลย
พบพ่อคลิปไหม
อะไร
พบพ่อคลิปหน้าเด้อ
อ๋อคืออะไร
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บแม่ จุ๊บอีก แม่นบ่
แม่
จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
หนุ่มมือบายดีบัด บายดี
บาย
โดย
โดย
อ้าวพี่น้องไงเนาะเบิ้งสิพอจะไปหยุดกล้องก่อนเบิ้ง เอาพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะผิดพลาดต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆอยู่ดีมีแห้งเบิดสุกูทุกคน เฮ็ดหยังกันนะ เฮ็ดสิกะ <laughs> บิว บ๊ายบายป้าลุง
บายเลย
เป็นช่างกันนะคนแขวเหียนเอ้ยเนาะบ๊ายบายบ๊ายบาย
บาย
<laughs> เอ้ย
อ่า
อู้เต็มปากเลย <laughs>